เรามาระเบิดความมันกันต่อครับกับช่อง แปด มวยไทย Super Champ นะครับผมอ่าตอนนี้เราเปิดสังเวียนให้กับดอกไม้เหล็กกันบ้างนะครับ ในมวยหญิงพิกัด ห้าสิบสี่ กิโลกรัมนะครับผมระหว่างสาวนักสู้อาวุธอันตรายจากบุรีรัมย์ครับ ในค่ำคืนนี้ขอท้าดวลกับสาวจอมบูจากชิลีสองสาวนี้จะลงเอยอย่างไร ใครจะคว้าชัยชนะไป อันนี้ต้องติดตามดูนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ ถ้าใครสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอ เข่าลอย หรือว่าศอกกลับนะครับแอนเตอร์ซินมอบให้เลย หมื่น บาท ถ้าจระเข้ฟาดหางรับไปเลยครับ สามหมื่น บาท Alright, and now it is time for the third fight of tonight between Thailand and Chile. Let's all welcome Angie Sayes from Chile. Angie Sayes, at thirty-one years of age, with a record of thirty-six fights, twenty-three wins. สาวคนนี้ครับ อาวุธครบเครื่อง ทั้งศอกทั้งเข่า พร้อมลุยครับ พร้อมฟอร์มสด ซ้อมมาเต็มพิกัดครับ และสำหรับตอนนี้ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเมรีพยัคฆ์สมุยยิม จากบุรีรัมย์เมรีพยัคฆ์สมุยยิม จากบุรีรัมย์นะครับ อายุ สามสิบ ปี ชกมาแล้ว สี่สิบสอง ครั้งชนะมา ยี่สิบเก้า ครั้งครับ ฟิตซ้อมมาดีครับ ประสบการณ์เพียบร่างกายนี่เกินร้อยเลยครับ และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณสราวุธพรหมคง
คู่ที่สามวันนี้ครับเป็นมวยหญิงพิกัด ห้าสิบสี่ กิโลกรัมครับ เมรีพยัคฆ์สมุยยิมวันนี้จะเจอกับสาวตาหวานจากชิลีแอนจี้ซาเอส
วัยสามสิบแล้วครับทางด้านของเมรีพยัคฆ์สมุยยิม หนึ่งร้อยหกสิบสองครับ คู่ต่อสู้สามสิบเอ็ดครับ หนึ่งร้อยหกสิบสามอ้าวไม่ห่างกันครับคู่นี้ เป็นคู่ที่สามครับ หน้าที่ของเปาบอยครับสราวุธ เคยมาหายใจเคยเห็นฝีมือแล้วนะครับคนนี้คล่องตัวทีเดียวครับเด็กคนนี้ จากบุรีรัมย์นะครับทางด้านของเมรีพยัคฆ์สมุยยิม
คู่ต่อสู้ของเมรีนี่ก็มาจากชิลีนะครับสาวตาหวานครับ วัย สามสิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร ฟอร์มหลังนี้ไปแพ้กับวาเลนติน่าโมเรียลนะครับ นู่นครับแพ้ที่ประเทศชิลีนะครับ ปัจจุบันเขาซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์เจ้าพ่อมวยไทยนะครับ สัปดาห์หน้าครับ Four Man Tournament นะครับพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัมนะครับสายที่สองหรือว่า episode สองครับ มิลานอับดอลลามีนะครับ โอมาเซเมตเพชรน้ำงามฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคแล้วก็กล้าศึกเวนน้ำมวยไทยนะครับ สัปดาห์หน้าได้เจอกันแน่นอนครับ
ติดตามนะครับแฟนๆครับ หลังจากจบคู่นี้น่าจะต้องพักชมข่าวในพระราชสำนักแป๊บหนึ่งนะครับ คู่สี่ก็มีฟ้าใสนะครับ ตามมาด้วยเพชรอดิศักดิ์ปิดท้ายด้วยเดชฤทธิ์แล้วครับแล้วก็คู่รอบชิงชนะเลิศมวยรอบไทยวัสดุนะครับ นี่หน้าที่ของเปาบอยครับสราวุธ พูดภาษาอังกฤษชัดเจนครับเปาบอยใช้ได้เลยครับ สื่อสารรู้เรื่องครับพูดง่ายๆอ้าวสะดุดถาดใช่แล้วครับเมรี เล็บหลุดหรือเปล่าครับต้องระวังนะครับ ยังไม่ทันต่อยนี่ไปเตะถาดเล็บหลุดนี่ร้องไห้จากเลยนะครับ เขินตัวเองเลยครับอ่ะ นี่ครับเป็นสัญญาณบอกอยู่บนเวทีนี่ต้องมีสตินะครับ พยัคฆ์สมุยครับขึ้นไปทำพิธีถอดมงคลให้ครับ เมื่อสักครู่ลูกศิษย์ก็เฉือนเข้าไปแล้วครับไปชิงนะครับคู่ชิง อ่ะไปดูมดอกไม้เสียบนวมครับคู่แรกครับวันนี้มวยหญิง คู่หน้าก็ยังเหมือนเดิมครับฟ้าใสกับนักมวยจากสเปน
รางวัลพิเศษจากแอนตาซินยังรอมอบอยู่นะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับ เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับ สามหมื่น บาทจากแอนตาซินครับ
วิกเตอร์รับมาแล้วครับดอกไม้ป่ารับมาแล้วครับมวยหญิงเตะก้านคอก็มีแล้วนะครับสังเวียนนี้ เพราะฉะนั้นมีแล้วต้องใช้สิทธิ์ครับ โชว์ให้เต็มที่ครับ เป็นยุคสมัยที่โชคดีที่สุดสำหรับนักมวยแล้วล่ะครับ มีช่องทางมีการสื่อสารมีผู้สนับสนุนครับ เอาครับ เดินลุยแล้วครับทางด้านของแอนจี้
รอจังหวะสองอยู่นะครับทางด้านของเมรี
กรรมการนี่จะเตือนอยู่เรื่อยนะครับอย่าถอยอย่าถอยนะครับ ก่อนจะขึ้นสังเวียนนี่คุยกติกากันเรียบร้อยครับชัดเจนครับ ไม่ถอยก็ต้องโต้นะครับไม่นั้นก็ต้องออกข้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำผู้ตามนะครับถอยนี่จะกรรมการจะนับในใจครับ บีบให้เกมสนุกมากขึ้น เมรีเจาะขาครับ
ยังสบายๆครับเจอจ่อล่างเข้าไปครับแอนจี้ เดินเข้าหา สายแย่ไปครับแอนจี้ขวาไม่ถึงโอ้โดนจิ้มลำตัวครับ ขยับไปใกล้ๆเสียบซ้ายได้ทีหนึ่งอ้าวเริ่มชวนทะเลาะวงในแล้วครับเมรี
แม่ ไปฟัด ใช้พลังเยอะตั้งแต่ต้นๆนี่คิดผิดนะครับ ชาวต่างชาตินาทีนี้แม่จะขึ้นคอนี่ไม่ไม่ใช่งานง่ายแล้วนะครับ ไล่แขนกดแขนเป็นหมดแล้วครับ ยิ่งมาจากค่ายใหญ่ๆนี่แม่คู่ซ้อมคู่ปล้ำเยอะเลยครับ เผลอๆลงนวมกับผู้ชายด้วยครับคุณมารุต
โดนหมัดไปหนึ่งทียิ้มหวานไปหนึ่งครั้งนะครับเมรี โอ้ขวายาวๆครับนี่ครับมาสวยเลยครับ ไต่ได้แล้วก็ดัน วงใน แหมมีศอกสู้ครับแอนจี้ ไล่แขน โอ้โหกินไม่ได้ง่ายๆครับเหมือนที่คุณเชื้อชายบอกแล้วครับ
อ่า มัวแต่เขียนคิ้วทาปากแต่งตัวที่กรรมการแยกเลยนะครับ ต้องเร็วต้องไวครับเพื่อความต่อเนื่องสนุกสนานครับ แม่เพลงปี่กลองก็มันเหลือเกินครับ เสียบอย่างนี้ถูกต้องครับอ้าว ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องเขียนคิ้วครับยกเสียบเลยครับ เดี๋ยวคนรักไม่รอแต่งตัวช้าไม่ได้เอาแลกกับปั้นแล้ว จับและต่อยครับทางด้านแองจี้ไม่สนนะครับ เมรีจะดีกรีอย่างไรก็แล้วแต่หนูขอต่อยก่อนค่ะ
เหงื่อเริ่มซึมแล้วก็เริ่มมาแล้วครับอาวุธของแอนจี้ซาเอสจากชิลีครับ แม่ยับซ้ายดีครับลูกนี้เมรี
ศิษย์เจ้าพ่อมวยไทยนะครับทางด้านของแองจี้จากชิลี ไม่ห่างกันครับสามสิบกับสามสิบเอ็ดอ่ะ พิสูจน์สังขารร่างกายอาวุธครับหัวใจสามสิบยังแจ๋วหรือเปล่า
ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่ครับ กลับมาที่เดอะบาซาเธียเตอร์รัชดาภิเษกนะครับกับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์วันนี้ครับ ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport แหมก็มาตีเวงนะครับทางด้านของพยัคฆ์สมุยครับ จอมบูทะเลเดือด ดูภาพช้าครับยกแรก
สับต้นขาครับทางด้านของเมรี ยกบังไม่ทันครับเข้าข้อพับเลยครับ แองจี้นี่ดูแล้วน่าจะเป็นมวยหมัดนะครับดูทรง โอ้โหก้าวและแทงสวยครับลูกนี้ไม่ครับขวาต่อยหน้าเลยครับ โดนหลอกหนึ่งจังหวะครับ จะยกบังยกเก็บอาวุธที่ไหนได้กลายเป็นเสียบเข่าครับเมรี
เข่าแรงเลยนะครับ นักมวยจากบุรีรัมย์ครับเมรีพยัคฆ์สมุยยิม ยกสองครับไปกันต่อครับกับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์วันนี้ครับ เมรีกับแอนจี้ซาเอสจากชิลี อุณหภูมิน่าจะเริ่มเดือดขึ้นเลยครับยกสอง ทะเลาะวงในเลยครับไล่แขนกดแขนตี อาวุธถนัดนะครับของเมรีครับเกาะในตี
น่าจะไปฟัดแองจี้นี่ดูแล้วตัวใหญ่รูปร่างยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่นะครับ พูดง่ายๆยังไม่ช้ำนะครับ
โอ้โหเข่าซ้ายสวยครับ ตีเจ็บๆแรงๆนะครับเมรี แม่แต่ว่ายังหยุดความห้าวของแองจี้ไม่ได้นะครับ
มีหลากหลายจริงๆครับนักสู้ของช่องแปด ครบทั่วทุกทวีปแล้วอ้าวสู้ต่อครับบนวงใน แหมล็อกล็อกล็อกมาอยู่ดีโดนตีนะครับเมรี ล็อกนี่พลังแขนไม่ไม่แกร่งนี่เขาดิ้นสะบัดได้นะครับ
แม่เข้าใกล้ๆมีหมัดนะครับแองจี้ โอ้โหอาวุธเด็ดครับซ้าย
อ่าครับต้องมาบ่อยๆครับใครที่ลุ้นใครที่เชียร์เมรีพี่น้องชาวบุรีรัมย์ อยู่ตรงไหน ไม่ต้องบล็อกต้องเกร็งหมัดให้ดีครับมาเป็นชุดนะครับนี่ครับ โดนเยอะๆนี่มึนๆงงๆเหมือนกันครับโดนแบบสะสมครับ เอาแรกเลยครับหมัดกับเข่าเข่ากับศอก ใส่ไปใส่ไปมาอีกแล้วแองจี้
อ่าต้องดูแล้วครับเข่ากับหมัดครับ ใครจะแน่กว่าใคร สายแย่ไปครับทีบ
อาวุธต้องมีน้ำหนักด้วยครับเมรี เน้นๆหน่อยครับเหวี่ยงให้เต็มวงครับ
ขยับไล่เข้าไปครับหมัดแย็บซ้ายนำ แม่แย็บคืนเลยครับ ปลายหน้าวงในตีโอ้โหยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ ดันไปติดมุม ค่อยๆบดค่อยๆเบียดไปเรื่อยๆครับเมรี ตอนนี้ต้องอยู่ที่ว่าแองจี้นี่จะแก้ปัญหายังไงครับวงใน
แล้วออกมาหยุดนะครับวงนอกนี่ใช้ได้ครับแองจี้เตะต่อยไปเรื่อยครับ อาจจะไม่หนักแต่ว่ามาบ่อยๆครับดูครับ
โอ้ย
อ่าครับต้องขยันครับเมรีต้องขยันแล้วนะครับ ไปใช้จังหวะดิสเบรกทีบอย่างเดียวแย็บอย่างเดียวนี่มันไม่มีน้ำหนักครับ ได้แต่ป้องกันตัวเอา
ตีเจ็บจริงๆครับวงใน ไม่ต้องคีบครับนี่แหละครับก้าวแล้วก็แทงสวน เข้ามาแล้วครับโอ้โหเข่าซ้ายครับ
ถือว่าเป็นลูกเก่งครับ
กันไม่ได้นะครับทางด้านของแอนจี้ครับผ่านยกที่สองครับ กลับมาที่ Muay Thai Super Champ กันอีกครั้งนะครับ นี่เป็นมวยหญิงนะครับ คู่แรกของวันนี้ นี่ครับระบบหายใจยังสบายๆครับเมรีพยัคฆ์สมุยยิมครับ แต่ยกที่แล้วนี่โดนเข่าเยอะนะครับแอนจี้ซาเอสนะครับเข่าของเมรีโอ้โหกระทุ้งไปที่ลำตัวแต่ละทีนี่ กระอักกระอ่วนไปหมดเลยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
จังหวะเสียบในครับก็มีโต้มีเถียงทั้งทั้งคู่เลยครับ จังหวะใครจะตีเข้ามากกว่ากันครับ ใช้พลังเยอะครับทางด้านของเมรีวงนอกวางแข้งครับ มาเรื่อยๆครับอาวุธของแองจี้ อาจจะไม่รุนแรงครับแต่ว่ามาบ่อยๆมาทีๆนะครับดูครับ ตัดจังหวะทำลายจังหวะ
นี่ครับโอ้โหบินตีครับทางด้านของแอนจี้ก็มีโต้ครับ ไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียว อ่ะไปกันต่อครับยกที่สามครับ อ่ะแหม่ดูเหมือนว่า จะแสบตานะครับทางด้านของเมรี
แม่ ช่วงพักยกให้น้ำก็เอา สารระเหยใส่ไปที่มือในดมครับพอจะปล่อยจากมุมก็เอาน้ำใส่มือครับ ไปลูบหน้าก็เรียบร้อยครับตาสว่างเลยครับ อาครับไปบนเวทีกันต่อครับ แม่พยัคฆ์สมุย อ่ะบนเวทีลุยกันต่อครับ
โอ้เป็นสงครามวงในนะครับยกนี้ ติดตัวครับ ไม่ยอมให้อยู่ห่างแล้วครับเมรี จิ้มหมัดเข้าไป แม่พยายามจะคีบยังคีบไม่ได้ครับ เดินไล่โอ้โหมีหมัดยาวๆครับแอนจี้ไซเอส เกาะได้ตีเอาแล้วครับมาแล้วครับเข่าของเมรี แม่ต่อยไปด้วยยิ้มไปด้วยมั่นใจเลยครับวันนี้ โอ้โหหมัดขวาไม่ถึง
ออกมาเล่นลูกฉาบฉวยครับเมรียกนี้ อ่าครับแองจี้ต้องใช้วิชาถนัดตัวเองครับ มีหมัดนำเข้าไปก่อนครับเกาะแล้ว แม่ชกไปยิ้มไปอ้าปากไปครับ ดึงออกซิเจนเข้าทางปากด้วยครับเมรี
โอ้โหเข่าซ้ายครับนี่ครับทีเด็ด signature เลยครับ มาอีกครับเข่า แต่ต้องระวังหมัดของแอนจี้ซาเอสนะครับ หมัดฮุกขวาอย่างอันตราย ก็ใช้ลูกถีบทำลายจังหวะด้วยเลยครับโอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้กระเด็นออกไป แต่ดูครับกลัวซะที่ไหนครับยังเข้ามาอีก แหม่จังหวะรัดตรงนี้สวยครับ ผ่านไปครึ่งทางครับยกสาม
ออกมาเล่นเป็นมวยเชิงแล้วครับทางด้านของเมรีครับ โชว์ลูกพลิ้วเลยครับลูกนี้ดิสเบรกทีบแยบ แยบวนไปเรื่อยครับ แยบแล้วออกข้างแบบนี้ไม่เป็นไรครับกรรมการชอบครับขอให้ออกอาวุธ
แม่ยังทะเลาะไม่หยุดครับแอนจี้ซาเอสครับชวนทะเลาะไม่หยุดครับอ้าวเมรีสนองหน่อย เข้าไปใกล้ๆโอ้โหศอกฟันเข้าไปครับแต่ว่ายังโดนไม่จัง มวยหญิงก็แตกได้นะครับ
แม่เตะก้านคอก็มีมาแล้วนะครับ ดอกไม้ป่าแฟร์เทคนะครับ หวดก้านคอคู่ต่อสู้รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ขวามาโอ้โห ลูกนี้เข้าไม่เต็มครับ
นี่ครับพอยืดเยื้อมากยกเล่นจังหวะฝีมือดิสเบรกถีบลำตัวถีบท้องน้อยนี่จุกเลยครับ ระบบหายใจก็เปลี่ยนไปครับทางด้านของแองจี้
เดินเข้ามาก็รับแข้งขวาครับพยายามจะเดินลุยต่อยหมัดนะครับแอนจี้ซาเอสนะครับแต่ว่าไม่ถึงตัวเมรีครับ
แม่พอสารระเหยเข้าตานี่ตาสว่างเลยครับเมรี กลายเป็นผลดีครับออกมาเล่นฝีมือครับ สู้ซ่าสดชื่นขึ้นมาผิดปกติแล้วครับ
โอ้ยหลวงลำตัว
อ่า
หมดยกสามครับ แม่ก็ถือว่าเป็นสงครามวงในเลยครับคู่นี้ วัดกันที่ความแข็งแกร่งครับ
นี่ครับสวมกอดเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับก็สุดยอดทั้งคู่ครับทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบครับ แองจี้จากชิลีศิษย์เจ้าพ่อมวยไทยก็ถือว่าสุดยอดครับเดินเปิดเกมตลอดครับ อาจจะหลงหลงหน่อยครับช่วงท้ายๆเจอดิสเบรกเจอถีบ ดูภาพช้าครับ
นี่ครับหมัดยาวๆไม่ถึงนะครับแต่ดูศาสตร์แข้งขวาของเมรีครับ ออกได้สวยงามครับ ลูกทีมนี้ถือว่าเป็นการทำลายจังหวะครับ ดันเข้าไป แหมแองจี้ก็มีสวนเข่าเหมือนกันครับแต่ดูครับได้น้ำได้เนื้อกว่าครับเข่าของเมรี
อ่า เป็นจุดขายของเมรีนะครับก้าวแล้วแทงซ้าย ลูกทีมนี้ตัดจังหวะนะครับ ถีบหมัด กันหมัดกันศอกครับทำให้คู่จังหวะนั้นเพลี่ยงพล้ำนะครับ จังหวะหักศอกข่มขู่ครับ สู้กันสนุกครับนี่เป็นดอกไม้เสียบนวมคู่แรก ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับ นี่ครับถีบลำตัวถีบหน้าอกครับ แองจี้ก็พยายามจะต่อยลำตัวนะครับแต่ว่าลูกก้าวนี่ครับก้าวแล้วแทงครับสวยงามครับ พบคุณกายครับ
เอาละฮะชกกันมา สาม ยกเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นโอ้น่าเสียดายมากเลยแอนเตอร์ซินไม่ได้แจกนะครับผมแต่เรามีผู้ชนะแน่นอนครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ And your winner goes to the red corner มารีพยัคฆ์สมุยยิมนะครับ น่ารักมากๆนะครับมิตรภาพ ของนักชกทั้งคู่ครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์